เอาละสวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมอีกแล้วบอลลูนนะครับ ก็มาอยู่กับเกม TAUR อีกแล้วเช่นเคย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปกันเลย Let's go ก็เราจะมาค้างกันอยู่ในวันที่ สามสิบ กันนะครับ เอาล่ะ ดูหน่อยสิ เราจะอัพอะไรดี มีอะไรให้เราอัพบ้าง อืม อัพพลธนูดีไหม หรือว่า ปืนอัพไม่ได้เพราะไม่มีเม็ดเหลือง ดูทหารรับจ้างก่อน อัพไม่ได้ หกเหลี่ยมสีฟ้าแล้วไม่มี อันนี้ก็ไม่ได้ ใช้ทรัพยากรเปลืองเกินไป เราทำอะไรกับส่วนนี้ยังไม่ได้เลย อ่า แปลอะไรก่อนดี เอาเม็ดเหลือง ก่อนละกัน ไป สมรภูมิโออิซิส เอาล่ะ กลับมาอีกแล้วกับโออิซิส ปืนเลเซอร์ไม่ใช้ เบาเกินไป ยังไม่ได้อัพเลย อุ้ย ตัวระเบิด เข้ามานะ นี่เนี่ย ยิง ระเบิดบึ้มบ้าม สิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลยครับแม่ง เอาที หนึ่งนัดหนึ่งศพ เอ้ย หลุดเข้ามา ไม่เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นัดระเบิด เครื่องบิน พังแล้ว ระเบิดไปซะ อ๋อ นี่ไงตัวล่องหน หนึ่ง สอง ไม่โดน สามนัด แอบไม่เอา โอเค ยืนสองละ เยอะ เป็นตัวใหญ่ อุ๊ย ระเบิด ตัวพีชีพ อย่าเข้ามานะ ไปไกลๆ โอ้ย ตรงนี้ก็มี ละ ตัวใหญ่กัน เอาระเบิดกัน ที่เห็น อ้าวมาอีกแล้ว นี่เลาะเกาะให้หมด ยิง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  ทำลายไม่ทันปล่อยกำลังพลลงมาแล้ว โอ้โห ลำแค่นี้ ออกมาจากไหนกันเนี่ย ลงมาละ โอ้ยโลมโลมหมดแล้ว เติมโล อืมนี่นี่ยิงซะ หมดเวลาหนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพ ไอ้นี้ต้อง เอาลูกซองไปก่อนแล้วกัน สามนัด ตัวกลมๆนี่หนึ่งนัดหนึ่งศพ ไอ้พวกตะเกานี่หนึ่งนัดหนึ่งศพ ตัวกลมๆนี่มันบาง เร็วแต่มันบาง มาสิ นี่ไง มันต้องเปลี่ยนปืนมาใหม่แล้วไม่ตายแล้วมาเถอะ เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นอันนี้กัน มาทางเดียวกัน แสดงว่ามันจะมาทางนี้ โอ้ อะไรวะน่ะ ยิงหนึ่งสองสามจัดการตัวเครื่องบินมัน เยอะมาก อะไรวะน่ะโอ้โห ชิบหายแล้ว อ่ะแล้วแม่งโอ้โหเอามาแต่คันใหญ่ๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห บันไลแล้วบันไลแล้วบันไลละ เยอะเยอะ โลหมด รีฟิลโลอีกสิบแปดวิ โลหายแล้ว เอาคันไอ้กระสุนนี่ก่อนไม่ตายไม่น่าเป็นห่วง ไม่ตายเรามีป้อมทำลายอยู่แล้วแต่กระสุนทำลายไม่ได้ หมดเวลาหมดเวลา เน้นพวกคันนี้ก่อน โลมาแล้วรีฟิลโล ด่วน เฮ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้โห นี่ก่อน คันใหญ่ก่อน โอ้ยมันเลาะโลรัวๆเลย โอ้โหเพิ่งเอามาเมื่อกี้เอาบทอีกแล้ว โอ้โหแย่ละ โอ้ยโอ้ย นี่ก่อน อืม โห สถานการณ์แย่ อืมอืม อันนี้ก็จะมาทุกบ้านโอ้โหอสังหาริมทรัพย์คุณกำลังถูกโจมตี โอ้ยไม่นะอสังหาริมทรัพย์ที่ฉันสะสะสมมา ถูกไอ้พวกบ้านี่มันย่ำยี แล้ว มา เอาเวลา ออกไปออกไป ยิงยิง โอ้ย โดดเลยโดด ออกไปเจ็บที่อสังหาริมทรัพย์ของฉันนะ ออกไปออกไปอย่ามาใกล้ เจ็บ นี่ นี่แน่นี่ออกไปออกไปอีกหนึ่งนัดหนึ่งศพนี่ไง ตรงนี้ อืออือ ออกไปอือ โอ้ยเกือบ นิดนึง โอ้ เกือบไป ไม่รู้ว่ามันจะมาเยอะอย่างนี้